เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin นะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องที่เป็นนักสะสมมือใหม่ หรือว่าคนที่เข้ามาชมช่องครูโด่ง Coin ครั้งแรก เป็นเกียรติเป็นกำลังใจอย่างสูงนะครับสำหรับช่องครูโด่งก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องนะครับ ที่นำเหรียญกษาปณ์มารีวิว ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องหรือว่าคุณลุงคุณป้านะครับ โดยเฉพาะคนที่เป็นพ่อค้าหรือว่าแม่ค้าตามตลาดนัดน้องๆที่ขายของตามตลาดนัด บางคนขายเสื้อผ้า บางคนขายรองเท้า บางท่านก็ขายกับข้าวนะครับ บางทีมีเงินที่อยู่ในมือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทอนหรือว่าได้รับจากลูกค้ามา หลายๆท่านหลายๆครั้ง บางท่านอาจจะไม่ทราบนะครับ บางครั้งเหรียญที่อยู่ในมือของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงๆป้าๆเนี่ย มีราคาเกินหน้าเหรียญบางทีก็มีหลักร้อยบ้าง หลักพันบ้าง บางครั้งพอเราไม่รู้นะครับ เราก็นำเหรียญนั้นไปทอนให้กับลูกค้าอีกทอดหนึ่งทำให้เราเสียโอกาส ช่องครูโด่ง Coin ก็จะนำข้อมูลดีๆนะครับ มาพูดมาคุยกันแล้วก็อัปเดตราคากันอยู่ตลอดนะครับ แล้วก็อีกประการหนึ่งก็จะมีการประกาศรับซื้อเหรียญกษาปณ์เพื่อนำมาสะสมด้วย คลิปนี้ อี พี นี้เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ ที่ครูโด่งจะมาพูดถึง เหรียญ อีกหนึ่งชนิดนะครับ ต้องบอกว่าเหรียญชนิดนี้ครูโด่งก็พยายามตามหาอยู่เนืองๆนะครับสำหรับเหรียญแบบนี้นะครับครูโด่ง บอกได้เลยนะครับ ถ้าไม่มีคนซื้อ ไม่มีคนเล่น แต่บอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆว่าครูโด่งเล่นนะครับครูโด่งซื้อครูโด่งเล่น แล้วก็คือเราเป็นนักสะสมนะครับ เราไม่ได้เป็นพ่อค้า เพราะฉะนั้นครูโด่งซื้อนะครับเหรียญแบบนี้ถ้าเกิดใครมีก็สามารถติดต่อมาที่โด่ง เอส ซี สองสามเจ็ดห้า ซึ่งเป็น ไลน์ ไอ ดี แล้วก็มาที่ Facebook Fanpage แฟนเพจนะครับครูโด่ง Coin ตอนนี้นะครับก็ใน ไลน์ สามารถทักทายเข้ามาได้แล้วนะครับ วันหนึ่งก็มีเพื่อนๆ ตอนแรกลบไปอยู่ประมาณสักสองร้อยไลน์นะครับ ตอนนี้ ใกล้จะเต็มอีกแล้วเนี่ย พอเข้ามาเช็คดูนะครับ ใกล้จะเต็มอีกแล้ว วันหนึ่งก็มีเพื่อนๆเยอะ แต่ก็ไม่เป็นไรจะพยายาม support เพื่อนๆพี่น้องที่ต้องการจำหน่ายขายเหรียญให้ได้มากที่สุด เดี๋ยวมาดูเหรียญที่ครูโด่งมาประกาศรับซื้อนะครับ เหรียญที่ครูโด่งจะมาประกาศรับซื้อครูโด่งบอกเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญ พศอะไร ราคาพศอะไรชนิดราคาเท่าไหร่หนึ่งบาทห้าสิบสตางค์สิบบาทยี่สิบบาทเหรียญ ที่ระลึกต่างๆนะครับถ้าเป็นแบบนี้ครูโด่งรับซื้อนะครับแล้วครูโด่งให้ราคาสูงด้วย นี่ครับผมเหรียญที่ครูโด่งมาประกาศรับซื้อคือเหรียญตรงนี้นะครับด้านหน้าด้านหลังนี่ปกตินะครับแต่ครูโด่งให้ดูขอบเหรียญ เห็นไหมนี่นี่คือเหรียญหนึ่งบาทนะครับเหรียญหนึ่งบาทของในหลวงรัชกาลที่สิบนี่ครับผมนี่เหรียญนี้ครูโด่งก็ซื้อมาหลายร้อยนะครับนี่สำหรับเหรียญนี้ นี่ครับผมแล้วมาดูเหรียญในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นี่ ลักษณะเดียวกันเห็นไหมครับนี่ใครมีเหรียญแบบนี้นะครับทุกแบบทุกลักษณะนี่ครูโด่งรับซื้อนะครับถ้าเกิดเป็นเหรียญที่หายาก ครูโด่งก็ให้ราคาสูงขึ้นไปอีกเป็นพศหายากเหรียญหายากเนี่ยครูโด่งให้ราคาสูงขึ้นไปอีกนะครับอันนี้เป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์เห็นไหมเนี่ยนี่ขอบปิ้นแบบนี้นะครับใครไม่ซื้อครูโด่งก็ประกาศรับซื้อนะครับเพราะว่าเราอยากได้ นี่ครับผมด้วยการที่เราเป็นนักสะสมนะครับอยากสะสมแบบที่หลากหลาย ก็ลองลองดูนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญสลึงยี่สิบห้าสตางค์ห้าสิบสตางค์หนึ่งบาทสองบาทสามบาทเออสามบาทไม่มีสิห้าบาทสิบบาทถ้าเกิดใครมีก็สามารถติดต่อได้นะครับแค่จับเหรียญแบบนี้แล้วหมุนดูนะครับถ้าหมุนดูแล้วขอบเป็นแบบนี้ครูโด่งรับซื้อนะครับนี่นี่นี่ เอาให้ดูนะครับนี่เหรียญนี่ก็ซื้อมาสองร้อย สามร้อยแต่ว่าถ้าเกิดใครไม่รู้นะครับบางทีก็ทอนเข้าไปนี่ก็เสียดายนะครับครูโด่งรับซื้อสองร้อย สามร้อยบาทครับวันนี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้ไม่ต้องทำอะไรเลยครับเหรียญปกติ แล้วก็ดูแค่ด้านขอบถ้าเป็นขอบปิ้นออกมาแบบนี้ครูโด่งรับซื้อวันนี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับวันนี้ คลิปนี้น่าจะออกประมาณวันจ่ายเนาะคลิปนี้น่าจะออกประมาณวันจ่ายก็ใครดูก็ ใครได้รับโบนัสครูโด่งก็ดีใจด้วยนะครับก็ใช้เงินอย่างสมเหตุสมผลนะครับสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขด้วยรักและปรารถนาดีจากครูโด่งสวัสดีขอบคุณครับ
เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
I was yours, you were mine. But it's time to say goodbye. Didn't know that the honeymoon's just a phase.